ストレスとフラストレーションと everyday 戦ってるなら弱音吐きたい日は込み受け止めるから alright セオリーもメソッドも関係ない、ただ君だけの only one なら友情愛情はたまた同情、そんなのどうだっていい。やけどしてもやめらんない、ここじゃここだけのルール。 Even if every day you need me everywhere 何も
สวัสดีค่ะ Yongyong Kuran จ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลก Unlight เกมการ์ดแนวโกธิกบน Facebook สุดฮิตจากประเทศญี่ปุ่นจ้า ชักจะน่าสนใจแล้วสิ มาลองเล่นกันเลยดีกว่า การเข้าเล่นเกมก็ง่ายๆ แค่พิมพ์ facebook dot com slash unlight thailand แล้วกดลิงก์ตรงคำบรรยายเพจได้เลยจ้า หลังจากเข้าสู่เกมแล้ว เพื่อนๆ จะได้รับบทเป็นตุ๊กตาต้องสาปผู้อัญเชิญวิญญาณของผู้กล้าที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อตามหาเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำและสะสางสิ่งที่ค้างคาอยู่ โดยเพื่อนๆ สามารถสร้างตัวละครของตัวเองที่เป็นตุ๊กตา สร้างให้น่ารักแค่ไหนก็ได้ เลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ
本当は絶対無理なこともうこの際ポッケに全部詰めちゃえば It's okay 怪我してもやめらんない君と私だけの Secret Even if
เอาละค่ะ Yongyong สร้างตัวละครเสร็จแล้วนะ นี่คือหน้า main menu นะคะ โดยที่จะมีส่วนสำคัญคือ หนึ่ง Quest จะมีดินแดนต่างๆ ให้สำรวจและต่อสู้กับ monster เพื่อตามหาไอเทมต่างๆ รวมถึงไอเทมที่ใช้ในการ up level การ์ดด้วย Duel Room ห้องประลอง เอาไว้วัดฝีมือ แล้วก็ดวงด้วยนะ กับผู้เล่นคนอื่นๆ เพื่อนๆ จะมีโอกาสได้การ์ดตัวละครใหม่ๆ หรือได้ไอเทมจากอีเวนต์ต่างๆด้วย Deck Edit ใช้ในการจัดสำรับตัวละครและการ์ดอื่นๆ Shop ใช้ซื้อไอเทมต่างๆ ที่มีในเกมได้ โดยจะซื้อได้ด้วย gem หรือ Facebook Credit ก็ได้นะคะ Dark Room เอาไว้ใช้สุ่มหาการ์ดตัวละครใหม่ๆ หรือไอเทมต่างๆ โดยใช้ตั๋วหรือ ticket ในการสุ่มค่ะ Library เอาไว้ดูการ์ดและเนื้อเรื่องของตัวละครที่เรามีทั้งหมด โดยเราจะ unlock เนื้อเรื่องของตัวละครได้ ก็ต่อเมื่อเราได้การ์ดระดับ rare ขึ้นไปนะคะ การ์ด rare แต่ละใบก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวเอง หากเราหาการ์ด rare ครบ ก็จะรู้เนื้อเรื่องตัวละครนั้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ไอเทม ไว้ดูไอเทมอื่น ๆ ที่เรามี Tutorial หากเพื่อนๆสงสัยเกี่ยวกับการเล่นเกม สามารถเข้าไปดูที่หน้านี้ได้เลยจ้า ต่อจากนี้เราเริ่มเล่น quest กันเลยดีกว่าเนอะ ซึ่งในการเล่น quest ไปสู้กับ monster เนี่ย เราจะต้องอาศัย เอ พี แสดงเป็นรูปหัวใจอันนี้ X เพื่อเข้าสู่การต่อสู้ โดยก่อนเข้าต่อสู้เพื่อนๆ ต้องทำการสำรวจก่อนนะ ซึ่งการสำรวจเพื่อนๆ จะต้องใช้หัวใจนะจ๊ะ โดยด่านแรกนี้เราจะสำรวจได้ทันที โดยไม่ใช้เวลา แต่ต้องใช้หัวใจดวงหนึ่งนะ ถ้าใช้เวลาสำรวจนานขึ้น จะมีโอกาสได้ของรางวัลมากขึ้นด้วย หรือเจอบอสมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ อ่ะ สำรวจ quest มาเสร็จแล้ว ก็เริ่ม quest กันเลยดีกว่า อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อน เราจะเริ่มต่อสู้กับ monster ต่างๆแล้ว น้องหยงขอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการ์ด action ต่างๆ ว่าทำหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ การ์ด action ทุกใบจะมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่จุดที่เหมือนกันก็คือ ถ้าลงการ์ด action ตรงกับเงื่อนไขในการใช้ skill ของตัวละครนั้นๆ skill จะถูกใช้โดยอัตโนมัติค่ะ การ์ดเคลื่อนที่สีม่วง เป็นการ์ดที่ใช้เพิ่มระยะเคลื่อนที่ในขั้นตอนการเคลื่อนที่ การ์ดโจมตีไกล รูปปืนสีเขียว เป็นการ์ดที่ใช้ในการโจมตีระยะกลางและไกล โดยแต่ละแต้มของการ์ดจะเป็นการบวกเพิ่มลูกเต๋าโจมตีจากค่าโจมตีปกติ การ์ดโจมตีใกล้ รูปดาบสีแดง เป็นการ์ดที่ใช้โจมตีระยะใกล้เท่านั้น โดยแต่ละแต้มของการ์ดจะเป็นการบวกเพิ่มลูกเต๋าโจมตีจากค่าโจมตีปกติค่ะ การ์ดดาว หรือการ์ดพิเศษ เป็นรูปดาวสีเหลือง เป็นการ์ดที่ใช้ประกอบเป็นเงื่อนไขในการออก skill เท่านั้น การ์ดป้องกัน ใช้ในการป้องกันเมื่อเราอยู่ในขั้นตอนป้องกัน โดยแต่ละแต้มของการ์ดจะเป็นการบวกเพิ่มลูกเต๋าป้องกันจากการป้องกันปกติค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มเข้าสู่การเล่นแล้วนะจ๊ะ เมื่อเริ่มเกมก่อนเคลื่อนที่จะมีการจั่วการ์ด โดยเราจะจั่วการ์ด action ขึ้นมา ห้า ใบ และจะจั่วการ์ดอีเวนต์หนึ่งใบ การ์ดอีเวนต์คือการ์ดที่เราสามารถจัดใน deck edit ได้ โดยใส่ให้เหมาะกับตัวละครที่เราเลือกได้ ซึ่งจะจั่วขึ้นมาหนึ่งใบเสมอ ไม่ว่าการ์ดในมือจะมีกี่ใบก็ตาม การเคลื่อนที่จะเป็นการขยับเข้าหาหรือถอยห่างจากคู่ต่อสู้ เพื่อให้ได้ระยะที่ต้องการ แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็สามารถลงการเคลื่อนที่ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยหลักการคิดจะเป็นแบบนี้ เริ่มเกมมา เรากับคู่ต่อสู้จะอยู่ห่างกันในระยะกลาง สมมุติว่าถ้าเราลงการเคลื่อนที่หนึ่งแล้วกดเคลื่อนเข้าหา ตัวละครเราจะเคลื่อนเข้าหาคู่ต่อสู้หนึ่งช่อง ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เคลื่อนที่เลย เราจะอยู่ในระยะใกล้ ถ้าเราเคลื่อนที่เข้าหาหนึ่งแต่คู่ต่อสู้เคลื่อนออกหนึ่งผลก็คือ เราจะอยู่ในระยะกลางเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเราเคลื่อนเข้าหาสองคู่ต่อสู้เคลื่อนออกหนึ่งผลที่ได้ก็คือ เราจะอยู่ในระยะใกล้ค่ะ ถ้าเราลงการเคลื่อนที่ที่มากกว่า เราจะเป็นฝ่ายได้โจมตีก่อนด้วยนะคะอะแต่ว่าถ้าจำนวนการเคลื่อนที่เท่ากัน จะเป็นการสุ่มนะคะ ว่าใครได้โจมตีก่อน สำหรับการใช้ skill นั้น เราสามารถคลิกที่การ์ดตัวละคร เพื่อพลิกขึ้นมาดู skill ได้เลย โดยถ้าเป็นรูป เอ ที เค สีแดง หมายถึงใช้ในขั้นตอนการโจมตี ถ้าเป็นรูป ดี อี เอฟ สีฟ้า หมายถึงใช้ในขั้นตอนการป้องกัน แต่ถ้าเป็นรูป เอ็ม โอ วี สีม่วง หมายถึงใช้ในขั้นตอนการเคลื่อนที่ค่ะ ต่อมา รูปลูกศรอันแรก หมายถึงใช้ได้ในระยะไกล อันที่สอง หมายถึงใช้ได้ในระยะกลาง อันสุดท้าย หมายถึงใช้ได้ในระยะใกล้ โดยที่ถ้าอันไหนมีสีขึ้นมา แสดงว่าสามารถใช้ในระยะนั้นๆได้ค่ะ ต่อมาจำนวนแต้มหรือการ์ดที่ต้องใช้ เพื่อให้ skill แสดงผล ยกตัวอย่างดีกว่า เช่น เลขสองสีเขียว แล้วมีลูกศรขึ้น หมายถึงต้องออกการ์ดเป็นสีเขียวรวมกัน ให้มีแต้มตั้งแต่สองขึ้นไป เลขสองสีเหลือง แล้วมีลูกศรขึ้น หมายถึงต้องออกการ์ดดาวสีเหลืองรวมกัน ให้มีแต้มตั้งแต่สองขึ้นไป ถ้าเป็นตัวเลข แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ หมายถึงต้องออกการ์ดที่มีสีและแต้ม เท่ากับตัวเลขที่กำหนด ถ้าเป็นสีขาว หมายถึงใช้การ์ดอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ skill ติดแล้ว แถบ skill นั้นจะสว่างขึ้นแบบนี้ ผู้ที่ได้สิทธิ์โจมตีก่อน ซึ่งการโจมตีต้องเลือกการ์ดรูปดาบสำหรับระยะใกล้ และปืนสำหรับระยะไกล เพื่อการโจมตียิ่งจำนวนดาบเยอะ ยิ่งจะได้อัตราได้ลูกเต๋าโจมตีมากขึ้นนะคะ และในเฟสนี้ ผู้เล่นอีกฝ่ายจะต้องเลือกการ์ดโล่เพื่อเพิ่มจำนวนการป้องกัน เพื่อมาสู้กับการ์ดโจมตีของเรา หลังจากเปิดการ์ดทั้งสองฝั่งขึ้นมา ผู้เล่นจะได้ลูกเต๋าตามจำนวนการ์ดที่ผู้เล่นลงไว้ และเมื่อทอยออกมา หากได้ลูกเต๋าโจมตีมากกว่าป้องกัน แปลว่าทำการโจมตีสำเร็จค่ะ ในเฟสนี้จะเป็นเฟสที่ผู้เล่นจะผลัดเปลี่ยนเป็นการป้องกันแทน โดยต้องเลือกลงการ์ดโล่เพื่อเพิ่มจำนวนการป้องกันให้มากขึ้น เพื่อสู้กับการโจมตีของอีกฝ่าย เมื่อเปิดการ์ดเพื่อทอยลูกเต๋าเหมือนเฟสการโจมตีแล้ว หากผู้เล่นได้เต๋าป้องกันมากกว่าโจมตี จะสามารถป้องกันสำเร็จ พลังจะไม่ลดลงค่ะ เมื่อโจมตีและป้องกันเสร็จแล้ว จะเรียกว่าจบหนึ่ง turn เราจะวนมาจั่วการ์ดเพิ่มอีกรอบ และวนสลับกันโจมตีหรือป้องกันไป จนกว่าเลือดของฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะหมด กลายเป็นศูนย์ทั้งหมดค่ะ